ครับผมต้อมพู่กันครับวันนี้ผมอยู่บริเวณถนนนะครับชัยภูมิ จัตุรัสนะครับวันนี้จะพามารีวิวร้านอาหารนะครับนะนะครับชื่อร้านครับดูครับชื่อร้านมาเด้อมานาคาเฟ่ครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูข้างในกันครับผมและตามผมมาครับ ครับบรรยากาศภายในร้านนะครับตามผมเข้ามาเลยครับบรรยากาศภายในร้านยามค่ำคืนครับผม นี่ครับทางเข้าครับสวยงาม นะครับวันนี้เรามีไกด์ตัวเล็กๆวันนี้นะครับนะครับอ่าน้องแตงไทยนะครับวันนี้พา มานี่ครับบริเวณนะครับ ริมบริเวณ นะครับ สวนอาหารของเรานะครับ บรรยากาศดีครับ อันนี้เรา ไม่ตัดต่อนะครับบรรยากาศ ของเรานะครับยามค่ำคืนนะครับอยู่ริมถนนเลยฮะริมถนน ชัยภูมิจัตุรัสหรือว่าชัยภูมิสีคิ้วนะครับ บรรยากาศก็จะมีนะครับ เป็นซุ้มไหนน้องแตงไทยพาไปดูหน่อยซุ้มที่หนึ่งลูกซุ้มบริเวณนั่งดู นะครับนี่ไกด์ของเรา นะครับซุ้มแรกครับ บรรยากาศครับ นี่ นะฮะ
ก็จะมีไฟแล้วก็มีเปล
มีอะไรบ้างลูก
มีไฟมีเปลให้นั่งเล่นชิวๆ
อ่ามีไฟมีเปลให้นั่งเล่นชิวๆครับผม บรรยากาศครับ
ถัดลงมาก็จะเป็นเก้าอี้ห้อยขา ถ้าเกิดใครแบบอยากห้อยขาก็มานั่งตรงนี้ได้
อ่ากลางวันก็จะมีเก้าอี้ห้อยขานะครับบรรยากาศ สบายๆของเรานะครับ อ่าเอาไปฝั่งนู้นลูกฝั่งนู้นมีทางลงไหม ไม่มีมาฝั่งนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวเดินฝั่งนู้นลูกไป ไปพี่แตงไทยพาไปเลยครับ แต่อันนี้เรา ไม่ตัดต่อนะครับเราแตงไทยของเราพาชมนะครับท่านใดที่นะครับผ่านไปผ่านมาที่ นะครับถนนชัยภูมิสีคิ้วหรือว่าชัยภูมิจัตุรัส นะครับ นะ มาจากชัยภูมิจะอยู่ขวามือก่อนเข้า
อันนี้ก็จะเป็นดงแต่ยังไม่ได้ตัดแต่ง
อ่าเป็นโดมแต่ยังไม่ได้ตัดแต่งนะครับ นะ บรรยากาศของเราเดี๋ยวน้อง
ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นพวกร้านอาหาร สามารถสั่งอาหารได้ แล้วก็จะมี
อ่า
แบบกลุ่มดนตรีเล็กๆให้ ให้ชมชมได้
ครับ ไหนลูก ฝั่งนู้นเป็นอะไรมีอะไรครับมีดนตรีเล่นใช่ไหมแต่ตอนนี้เขาพักใช่ไหมลูก
ค่ะ
ตอนนี้เขาพักเบรก
ถ้าเกิดข้างซ้ายก็จะเป็น
เอาเลี้ยวซ้ายไปไหนลูกพาเลี้ยวซ้ายไปที่ไป
โซนที่ แขกหลายๆคนเขามาเล่นกันเพราะว่าวิวสวยแล้วก็มีมุมถ่ายรูปเยอะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโดมสามารถเดินมาถ่ายรูปได้เลย
ไหนหันหน้ามาสิลูกหันหน้ามาสินู่นบรรยากาศดูนะครับนี่ไกด์
นั่งตรงไหนก็ได้
ตัวน้อยของเราครับผม ไปลูกไปเดินไปข้างหน้ามีอะไรอีกลูกนะครับบริเวณริมที่เราถ่าย
ก็จะมีโดมให้ทุกคนเลือกได้เลยนะคะ
นะครับนี่จะเป็นซุ้ม
ว่าจะเป็นแบบ
ครับ
หลายๆอัน
นี่เป็นบริเวณที่
อันนี้ก็จะเป็นด้านขวานะคะ ก็มีซุ้มต่อพวกคนเยอะมากค่ะ
ครับผม เดินระมัดระวังนิดนึง นะฮะ
ส่วนตรงนี้นะคะ ก็จะมีชิงช้าให้นั่งชมวิวถ่ายรูปเล่นๆได้
อ่าไหนชิงช้าพาไปนั่งหน่อยสิลูกชิงช้านี่
ก็สามารถแกว่งขาได้
แกว่งขาได้ไหมลูก นี่มีชิงช้าครับ
เล่นชิวๆแล้วก็เออแบบ ดูวิวหรือว่ามาถ่ายรูปเล่นก็ได้
ครับผม
มีหลายมุมมากเลย
มุมฝั่งนู้นก็จะเห็นเป็นบริเวณนั่งรับประทานอาหารที่มุมนี้นะครับใครที่ชอบเสียงเพลงก็ไปได้ใช่ไหมลูกฝั่งนู้นมีเสียงเพลง
หรือว่าใครที่ชอบแบบขึ้นบ้านสำรวจบ้านอะไรอย่างนี้ก็มีให้สำรวจอยู่ข้างบนเต็มเลยค่ะ
โอเคอ่าเราเราไปดูกันเรียบรอบ
ส่วนมุมนั้นก็จะเป็นริมชายหาดค่ะ
อ่าริมชายหาดคล้ายๆคล้ายๆทะเลนี่นะครับยามค่ำคืนของเรา
ทะเล ก็ ให้ถ่ายรูปได้ค่ะ
ถ่ายรูปได้นะครับดูครับบรรยากาศของเรา เนี่ยวันนี้อ้าวแตงไทยฝากอะไรถึงท่านผู้ชมหน่อยลูก
มาแวะกันเยอะๆนะคะ แล้วก็สั่งอาหารเยอะๆนะคะ
ครับ
วงดนตรีเพราะมากเลยค่ะ
ครับผมครับ
ขอบคุณค่ะ